พบกับครูน้อย EP 11 เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร สาระการเรียนรู้ การแสดงวิธีทำและการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหา โดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอน พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. หาคำตอบจากโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ 2. วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรที่กำหนดให้ได้ 3. เขียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ที่กำหนดให้ได้ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 162 มาเรียนรู้กันเลยนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ เก้าอี้ชนิด A สูง1เมตร50เซนติเมตร เก้าอี้ชนิด B สูง1เมตร10เซนติเมตร เก้าอี้ชนิด B เตี้ยกว่าเก้าอี้ชนิด A กี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆอ่านโจทย์แล้วจับใจความของโจทย์ให้ดีนะคะ และมาสู่ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นที่ 1 มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ เก้าอี้ชนิด A สูง1เมตร50เซนติเมตร และเก้าอี้ชนิด B สูง1เมตร10เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือเก้าอี้ชนิด B เตี้ยกว่าเก้าอี้ชนิด A กี่เมตร กี่เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา โดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะ แผนภาพแรก แสดงเก้าอี้ชนิด A มีความสูง1เมตร50เซนติเมตร แผนภาพที่ 2 แสดงเก้าอี้ชนิด B มีความสูง1เมตร10เซนติเมตร และ เรามาหากันว่า เก้าอี้ชนิด B เตี้ยกว่าเก้าอี้ชนิด A กี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆมาหาคำตอบกันนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหา เด็กๆแสดงวิธีการแก้ปัญหาโดยเขียนวิธีทำนะคะ บรรทัดแรก เก้าอี้ชนิด A สูง1เมตร50เซนติเมตร เก้าอี้ชนิด B สูง1เมตร10เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือเก้าอี้ชนิด B เตี้ยกว่าเก้าอี้ชนิด A กี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆนะคะ มาทำการลบในหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ50ลบ10ก็จะเท่ากับ 40 ไปทำการลบในหน่วยเมตรกันต่อนะคะ1ลบ1เท่ากับ0ดังนั้นเก้าอี้ชนิด B เตี้ยกว่าเก้าอี้ชนิด A 40เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก1เมตร50เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรครึ่ง และ1เมตร10เซนติเมตรมากกว่า1เมตร จะได้ว่าผลลบที่ได้ควรน้อยกว่า1เมตร ดังนั้น 40เซนติเมตรจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูเลยนะคะ ไม้ท่อนที่ 1 ยาว4เมตร10เซนติเมตร ไม้ท่อนที่ 2 ยาว3เมตร80เซนติเมตร ไม้ท่อนที่ 2 สั้นกว่าไม้ท่อนที่ 1 กี่เมตร กี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วเรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ไม้ท่อนที่ 1 ยาว4เมตร10เซนติเมตรและไม้ท่อนที่ 2 ยาว3เมตร80เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือไม้ท่อนที่ 2 สั้นกว่าไม้ท่อนที่ 1 กี่เมตร กี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงไม้ท่อนที่ 1 มีความยาว4เมตร10เซนติเมตร แผนภาพที่ 2 แสดงไม้ท่อนที่ 2 มีความยาว3เมตร80เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ ไม้ท่อนที่ 2 สั้นกว่าไม้ท่อนที่ 1 กี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆมาหาคำตอบกันนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหาเด็กๆมาแสดงวิธีทำกันนะคะ บรรทัดแรกเขียนไม้ท่อนที่ 1 ยาว4เมตร10เซนติเมตร บรรทัดที่ 2 เขียนไม้ท่อนที่ 2 ยาว3เมตร80เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือไม้ท่อนที่ 2 สั้นกว่าไม้ท่อนที่ 1 กี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆนะคะ มาทำการลบในหน่วยเซนติเมตรกันนะคะ 10 ลบ 80 ลบไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องไปยืมหน่วยเมตรมา 1 เมตร 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร เมื่อมายืมมาแล้ว หน่วยเซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับ 110 เซนติเมตร และหน่วยเมตรก็จะเท่ากับ 3 เซนติเมตร มาทำการลบกันเลยนะคะ 110 ลบ 80 เท่ากับ 30 เราไปทำการลบที่หน่วยเมตรกันนะคะ 3 ลบ 3 เท่ากับ 0 ดังนั้น ไม้ท่อนที่ 2 สั้นกว่าไม้ท่อนที่ 1 30 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 4 เมตร 10 เซนติเมตร มากกว่า 4 เมตรเล็กน้อย และ 3 เมตร 80 เซนติเมตร เกือบเท่ากับ 4 เมตร จะได้ว่าผลลบที่ได้ควรน้อยกว่า 1 เมตร ดังนั้น 30 เซนติเมตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูเลยนะคะ ปริมสูง1เมตร50เซนติเมตร เปรมสูงกว่าปริม20เซนติเมตร เปรมสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร เด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ เปรมสูง1เมตร50เซนติเมตร และเปรมสูงกว่าปริม20เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ เปรมสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงความสูงของปริมสูง1เมตร50เซนติเมตร แผนภาพที่2แสดงความสูงของเปรมซึ่งสูงมากกว่าปริม20เซนติเมตร ดังนั้นเปรมสูงกี่เมตรกี่เซนติเมตร เด็กๆมาหาคำตอบกันนะคะ เมื่อเด็กๆวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาแล้วนะคะ มาแก้ปัญหาโดยแสดงวิธีทำ บรรทัดแรกเขียนปริมสูง1เมตร50เซนติเมตร เปรมสูงกว่าปริม20เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ เปรมสูงกี่เมตรกี่เซนติเมตร ดังนั้นให้เด็กๆนะคะทำการบวกหน่วยเซนติเมตรกันก่อนนะคะ 50บวก20เท่ากับ70 มาที่หน่วยเมตรนะคะ1เมตร ไม่มีตัวบวกนะคะนำลงมาได้เลย ดังนั้นนะคะ เปรมสูง1เมตร70เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก1เมตร50เซนติเมตรเท่ากับเมตรครึ่ง เมื่อนำมารวมกับ20เซนติเมตรผลบวกที่ได้ควรมากกว่า1เมตรแต่ไม่เกิน2เมตร ดังนั้น1เมตร70เซนติเมตรจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอน พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 115 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ รายละเอียดการให้คะแนนดังนี้นะคะ 1 คะแนนการเข้าเรียน 2 คะแนนการส่งภาระงาน 3 คะแนนความถูกต้องของคำตอบ 4 คะแนนลายมือ ประกอบไปด้วยการเขียนตัวอักษร การเขียนตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ